สวัสดีครับโชคเก้าชั้น Family นะครับวันนี้ก็มาพบกับ ทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับต้นนี้เลยนะครับ ไม้แบล็ค มีลักษณะโดดเด่นตรงที่ เขาเป็นลักษณะไม้การูด้า ใบ เปิด กว้างแล้วก็ มีการบนสลับของใบได้ เป็นรูปทรงสวยงามนะครับและเป็นทรงกอที่โดดเด่นนะครับ มาดู ไล่ตั้งแต่ใบนะครับ พื้นใบเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แล้วก็มีขอบใบพริ้วนะครับ ลักษณะกระดูกลายเส้นก็ออกสี ดำออกม่วงนะครับ ก้านใบสีม่วงนะครับ เริ่มมีด่างนะครับ จริงๆเขามีด่างทุกใบนะครับแต่ด่าง ใบแต่ละใบจะไม่มากนะครับสังเกตด่างเขาจะอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกระดูกนะครับ ก็มี ความด่างแล้วก็ด่างจะเปิดออกสีม่วงนะครับ เห็นชัดๆจะเริ่มมีสีม่วงเข้าตรงบริเวณด่างนะครับ แล้วก็เริ่มเปิดสีแดงออกมาในใบ ล่าสุดนะครับออกแดงออกม่วงนะครับ ใบเขาก็มีความ เสถียรนะครับมีด่างทุกใบแล้วก็ วนสลับกันได้สวยงามเรียงใบได้กว้างนะครับ เป็นลักษณะของโชคเก้าชั้นใบแผ่นะครับ ใบแผ่ออกด้านข้างนะครับ จะไม่ชูชันสี่สิบห้าองศานะครับ เป็นลักษณะของใบแผ่บนสลับกันได้ชัดเจนนะครับ ก็ถือเป็นไม้โชคเก้าชั้นอีกต้นหนึ่งนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับ ตรงก้านเขาจะเป็นลักษณะของไม้ก้านสั้นนะครับ ไม้ก้านสั้นแล้วก็โคก ตรงสะโพกนะครับตรง สะโพกก็โค้งมนนะครับเป็นลักษณะของ ไม้การูด้านะครับโค้งมนเล็กน้อยนะครับ คอใบก็ มีลักษณะเอียงเล็กน้อยของใบนะครับ เป็นไม้ที่มีความโดดเด่นนะครับ กระดูกลายเส้นนะครับนูนชัดเจนนะครับ ของกระดูกนะครับลายเส้นก็เห็นเป็นเส้นชัดเจนนะครับ ระหว่างลายเส้นก็ เป็นริ้วนะครับ ขนานกันนะครับใบเรียบนะครับ ต้นนี้ก็มีความโดดเด่นสวยงามนะครับเป็นทรงกอสวยนะครับ รากก็เดินดีนะครับสำหรับต้นนี้นะครับมี อากาศ ก็ได้เวลาเปลี่ยนกระถางแล้วนะครับต้นต้นนี้ก็อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำไม้ตระกูล แบ็กการูด้านะครับที่มีได้ลักษณะโดดเด่นแล้วก็ลายด่างทุกใบนะครับมีความสวยงาม แล้วก็ต้นนี้สามารถที่จะเป็น ตั้งแม่เป็นแม่พันธุ์เพื่อเอาลักษณะทรงกอที่โดดเด่นของเขาในการ เก็บไว้เป็นรูปทรงต่อไปนะครับในการพัฒนา สายพันธุ์ต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอแนะนำต้นนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามสำหรับท่านใหม่นะครับแล้วก็ รับชมคลิปของโชคเก้าชั้น Family นะครับใน คลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ